ถ่ายตั้งนานไม่ได้กดวิดีโอ
ไม่เราดูว่ายังไม่กดนี่หว่า
เราถ่าย
นั่นไงใส่ในถ้วยเล็กไงคะไปผสม
เมมเบอรี่
ผสมหัวน้ำนม
เราถ่ายหรอกสิ memory เราไม่สอง
สองถ้วยเลยใส่เพื่อนด้วยเออทั้งสองสามหยดนะแล้วก็ผสมน้ำอุ่นน้ำร้อนด้วยกันมา
ทองคำช้อนเดียวก็พอนะคะผู้จัดการ
ค่ะช้อนเดียวค่ะทองคำไม่ต้องเอาเยอะนะ
ค่ะ
กระปุกนึง1,000 กว่าบาทนี่ เพราะว่าไม่มันเป็นที่ดีมากไอ้ทองคำนี่ ไปใส่ผสมนะ
แต่น้ำร้อนนะคะ
ใส่น้ำร้อน มันร้อนเกินก็น้ำอุ่นนั่นมา อันนี้ผสมสิคะ
นั่นแหละค่ะกดเลยลูก
อันนี้มี
กดทีละ
อันนี้กาแฟ
เยอะไหมคะแม่
เยอะเกินไปหรือเปล่าหัวจะฟอง
หัวน้ำนม ไม่เขาต้องเอาน้ำหัวน้ำนมมาผสม
แม่จอม
ใส่
พอไหมคะ
เพิ่มด้วย
ประมาณประมาณนี้
ใส่เต็มๆเลยลูกเพราะว่าจะต้องไปผสม
เอา ใช่ค่ะทรีทเมนต์ทุกทรีทเมนต์ถ้ามันเหลวถ้ามันข้นเกินไปต้องเอาหัวน้ำนมผสมไปในทรีทเมนต์นะคะ
หัวน้ำมันนี่คือเราต้องผสมน้ำ
นี่ค่ะถ้วยนี่แหละค่ะผสมน้ำที่เราไปเปิดรูขุมขนนะคะ
อ่ะก่อน
โอเคโอเคได้แล้วพอแล้วพอแล้วมันจะละลาย
พอแล้วค่ะ เอามาใส่
เอามาค่ะเอามาค่ะเอาเนี่ยตัวนี้แหละผสมทรีทเมนต์
กาแฟนิดนึง เอาใส่ในกาแฟนิดนึงค่ะ
ทั้งมะพร้าว
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะมาเลยค่ะ
จ้า มาพร้อมกับน้ำฝนเลย
ทั้งมะพร้าวทั้งอะไรก็ตามแต่ทรีทเมนต์เราใช้หัวน้ำนมผสมเห็นไหมมันข้นใช่ไหมไปค่ะผสมค่ะไปอันนี้ไม่ต้องอันนี้โอเคแล้ว
ใช่ค่ะ
ผสม
เอาคนไปด้วยคนไปด้วยคนไปด้วย
คนดูก่อนลูกเดี๋ยวมันจะเหลวเกินถ้าเหลวเกินมัน
ชิมดูก่อนก็ได้รสชาติดีไหม
ชิมดูก่อน
อะไรเงี้ย
อืม
โอเคพอแล้วคน
ได้ยังไง
ผสมวนๆไป
มันมาก
กาแฟพอดีเลยลูก
โอเค
เป็นการบอกให้เขาเช็ดตู้เย็นข้างบนด้วยนะ
ได้
หลังตู้เย็นเยิ้มเลย
สองสาว ทรีทเมนต์
ถ้าอันเปียกไปตากข้างนอกนะลูกผ้าน่ะ
อย่าลืมถ่ายไปกันดูนะคะว่าผสมอะไร
เนี่ย
หัวน้ำนมเกลือ
ไป
เช็คดูนะคะ อันนี้เพื่อนทำโกลกับ
อันนี้
กาแฟ
จะพอแล้วเนาะ
ผสมให้ถูกให้รู้เรื่องนะว่าตัวไหนใช้ยังไงแอปพลิคอตคือตัวนี้นะคะ
เกลือกับทองคำ
น้ำมันผสมน้ำมัน
โอเคทั้งหมดนี่กี่คนนะ
10ครับ
กลับไปสาขาคนไหนที่ทำงานกลับไปสาขาไปเดินดูทรีทเมนต์เนี่ยถ่ายไปสมุนไพรอยู่ตรงไหนกาแฟอยู่ตรงไหนแอปเปิลคอตอยู่ตรงไหนหัวน้ำนมคืออะไรไปเดินดูแต่ละสาขาของตัวเองแต่ของพี่
ค่ะ
ก็ตามทรีทเมนต์ตรงนั้น
ใช่เขาใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเขาถามพี่ว่า train แล้วเดี๋ยวเขาจะต้องบอกทรีทเมนต์พี่ว่ามีอะไรไม่ใช่ปัญหานั้นคือเรา train scrub แล้วเพียงแต่ส่วนผสมมันจะไม่เหมือนกันพี่ก็ไปเรียนรู้เอาตรงนู้นนะ
อืม อืม ค่ะ
โอเคนะคะ ต้องเรียนรู้ให้เป็นนะต้องไปดูนะว่าอุปกรณ์ยังไงผ้ายางของใครของมันอยู่ยังไงแต่ละสาขามีหมดแต่ว่าเราต้องไปเดินดูก่อนเวลาเราทำเดี๋ยวบอกนิดนึงการ scrub นะคะ scrub 1 ชั่วโมง scrub ไปประมาณ 40 นาที เหลือ 20 นาทีไปอาบน้ำเพื่อจะกลับมาทาโลชั่นนะคะ แต่ถ้า scrub ต่อด้วยการนวดเรา scrub ไปเลย 50 นาทีหรือ 45 นาทีแล้วไปอาบน้ำแล้วมานวดต่ออีกครึ่งชั่วโมง หรือ 1 ชั่วโมงที่เขาแจก spa card เรานะคะ แต่ถ้าเรานวดต่อเราไม่ต้องทาโลชั่นนะคะ เรานวดไปเลย Thai oil หรือใดๆก็ตามแต่ แต่ถ้าตราบใดเราไม่ได้นวดทรีทเมนต์ ต่อเราต้องทาโลชั่นนะคะ บางทีมันมี scrub บวก foot massage อาจจะต้องนวด foot massage เสร็จแล้วก็ scrub นะคะ แต่ส่วนมากเราจะ scrub ปุ๊บเสร็จถึงจะไปนวด oil หรือน้ำมันทองคำหรืออะไรก็ตามแต่ scrub จะไม่นวดคู่กับตัวร้อนนะคะ ประคบหินร้อน warm candle scrub คือ scrub จะไม่นวดต่อด้วยที่เป็นทรีทเมนต์ตัวร้อน จะนวดทรีทเมนต์ตัวเย็นเท่านั้น หัว oil อะไรก็ตามแต่ที่เป็นเย็นนะคะ scrub เสร็จเก็บให้เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างห้องน้ำถ้า scrub ปุ๊บ ถ้าเราพาลูกค้าขึ้นห้องให้เรียบร้อย ออกมาบอกหน้าบ้านว่าหนู scrub เสร็จแล้วนะคะ หน้าบ้านจะไปหาคิวต่อไปหรือบอกพี่เฟิร์สถ้าอยู่ตรงนั้นนะคะ ถ้าอยู่ลากูน่าบอกพี่เฟิร์สหรือบอกหน้าบ้านเขาจะหาคนมาทำล้างห้องน้ำแทนเรา เพราะเราต้องขึ้นไปนวดต่อ แต่ถ้าเราอยู่ในห้องทรีทเมนต์นั้น เราก็จะต้องเก็บเอง โดยปริยายเพราะมันอยู่ของเราเขาไม่มีใครจะไปเดินเก็บเราได้
อืม
เข้าใจเนาะโอเค
อย่าลืมกวาดพื้นนะคะอย่าลืมกวาดพื้นนะทุกคน
ไม่มีคำถามไหม พยายามดู spa card ดีๆทำความสะอาดเก็บทุกอย่างเหมือนเดิมอันนี้คือเราคุยกันแล้ว ทุกทรีทเมนต์ที่เราต้องทำต้องเก็บอยู่แล้วเนาะไปค่ะขึ้นไปเลยค่ะ